สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่ต้องมาเจาะลึกกันหน่อยนะครับ เรื่องของการบินไทยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ มีความคืบหน้าสำคัญมากคือ ล่าสุดศาลล้มละลายกลาง ท่านมีคำสั่งยกเลิกการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยแล้วนะคะ
อ๋อ ยกเลิกแล้วเหรอครับ แสดงว่าเอ่อเขาทำตามแผนฟื้นฟูได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถดำเนินการได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในแผน ซึ่งเอ่อก็ถือว่าเป็นข่าวดีมาก
น่าสนใจครับ แล้วเงื่อนไขหลักๆ ที่ว่าสำเร็จนี่มันมีอะไรบ้างครับที่เป็นตัวชี้วัด
ๆ ค่ะ หลักๆ เลยนะคะ มี สี่ ข้อที่การบินไทยต้องทำให้ได้ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องการเพิ่มทุนจดทะเบียน
การเพิ่มทุน อ๋อ เพื่อปรับโครงสร้างทุนให้แข็งแรงขึ้น
ถูกต้องค่ะ เป็นเหมือนการสร้างฐานการเงินใหม่ให้มั่นคง
ครับครับ อันนี้สำคัญมาก แล้วข้อต่อไปล่ะครับ
ข้อ สอง คือ การบินไทยต้องดำเนินกิจการได้ต่อเนื่องตามแผนมาตลอดนะคะ คือไม่มีผิดนัดเลย อันนี้ก็แสดงถึงความสามารถในการบริหารจัดการในช่วงที่ผ่านมา
อืม เป็นการพิสูจน์ว่ามีวินัยในการทำงานจริง ๆ นะครับ แล้วข้อสามล่ะครับ ผมว่าหลายคนคงอยากรู้เรื่องผลประกอบการ
ข้อ สาม นี่ชัดเจนมากค่ะ คือผลประกอบการต้องดีตามเป้า ซึ่งการบินไทยทำได้ดีเกินคาดด้วยซ้ำ คือมี อี บี ไอ ที เอ
EBITDA กำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลังหักค่าเช่าเครื่องบินแล้วนะคะ ในรอบ สิบสอง เดือนล่าสุดเนี่ยสูงถึงประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านบาทเลยค่ะ
โหสี่หมื่นล้าน จากเป้าที่ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ
ตั้งไว้ที่ สองหมื่น ล้านบาทค่ะ
โอ้โห เกินเป้าไปเท่าตัวเลยนะเนี่ย แสดงว่าการปรับปรุงภายในนี่ เอ่อ ได้ผลจริง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางบัญชี แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือส่วนของผู้ถือหุ้น
ๆ ใช่ใช่ อันนั้นเคยติดลบหนักมาก เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้กลับมาเป็นบวกแล้วค่ะ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท
โห จากที่เคยติดลบเป็นแสนล้าน พลิกกลับมาได้ขนาดนี้ สุดยอดจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าสถานะทางการเงินแข็งแกร่งขึ้นมาก ยืนยันว่ากิจการไปต่อได้
ครับ แล้วเงื่อนไขข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายคือการแต่งตั้งคณะกรรมการบริษัทชุดใหม่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ผ่านการอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นไปแล้วเมื่อเดือนเมษายน พอครบทั้ง สี่ ข้อนี้ศาลท่านก็เลยพิจารณาให้ยกเลิกการฟื้นฟูกิจการได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ครบถ้วนตามกระบวนการ ทีนี้พอออกมาจากแผนฟื้นฟูแล้ว ก้าวต่อไปของการบินไทยคืออะไรครับ
เป้าหมายต่อไปที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็คือการนำหุ้นไทย เอ ไอ ไอ กลับเข้าไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งค่ะ
อ๋อ กลับเข้าเทรดในตลาด
ใช่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของการกลับสู่ภาวะปกติ คาดว่าน่าจะดำเนินการได้เร็วๆนี้ประมาณต้นเดือนสิงหาคมค่ะ
การกลับเข้าตลาดนี้น่าจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้เยอะเลยนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงครับ ตลอดช่วงที่ฟื้นฟูเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรสำคัญสำคัญบ้าง ที่ทำให้พลิกกลับมาได้ขนาดนี้
มีหลายอย่างเลยค่ะ คือมีการปรับโครงสร้างองค์กรให้กระชับขึ้น ลดขั้นตอน เพิ่มความคล่องตัว แล้วก็เอ่อบริหารจัดการเส้นทางบินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เลือกเส้นทางที่ทำกำไรมากขึ้น ลดเส้นทางที่ไม่คุ้มทุนอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นค่ะ รวมถึงการปรับปรุงฝูงบินด้วย เอาเครื่องใหม่ ๆ เข้ามา ปรับปรุงห้องโดยสาร แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการลงทุนด้านดิจิทัลเยอะมาก เพื่อให้ประสบการณ์ลูกค้าดีขึ้น ตั้งแต่จองตั๋วจนถึงบริการบนเครื่องเลยค่ะ
อืม เรียกว่ายกเครื่องครั้งใหญ่จริง ๆ เพื่อสู้กับการแข่งขันได้ ทั้งเรื่องรายได้แล้วก็การคุมค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาดีนะคะ อย่างที่เห็นเรื่องกำไร คือทำกำไรจากการดำเนินงานได้ต่อเนื่องทุกไตรมาสตั้งแต่ปี หกหก แล้ว
เห็นว่าติดอันดับโลกด้วยเหรอครับ เรื่องอัตรากำไร
ใช่ค่ะ มีข้อมูลว่าติด หนึ่ง ใน สาม สายการบินที่มีอัตรากำไรจากการดำเนินงานสูงสุดของโลกใน สอง ไตรมาสล่าสุดด้วยนะคะ
โห ไม่ธรรมดาเลย แสดงว่าการบริหารจัดการนี้มีประสิทธิภาพจริง ๆ บวกกับช่วงที่การเดินทางฟื้นตัวด้วย
ค่ะ ปัจจัยหนุนกันพอดี แล้วเรื่องหนี้สินล่ะครับ จากเดิมที่เยอะมากๆ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เรื่องหนี้จากตอนแรกที่เข้าระบบฟื้นฟูเนี่ยหนี้รวมๆ สี่แสนกว่าล้านนะครับ ตอนนี้ภาระหนี้ที่ต้องจ่ายคืนตามแผนเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ทยอยชำระไปบ้างแล้วด้วยณสิ้นไตรมาสแรกปีนี้นะคะ เหลือที่ต้องทยอยจ่ายไปเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อีกประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทค่ะ ก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้
เข้าใจครับ สรุปได้ว่าการบินไทยก็เอ่อผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายมาก ๆ ของการฟื้นฟูกิจการมาได้สำเร็จจริง ๆ ถือเป็นก้าวสำคัญเลยนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามของทุกฝ่าย แล้วก็ศักยภาพที่จะกลับมาเติบโตอย่างยั่งยืนได้อีกครั้ง
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ความท้าทายมันก็ยังไม่หมดนะคะ คือมันมีคำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกันว่า พอสายการบินกลับมาแข็งแกร่งแล้วเนี่ย ความท้าทายต่อไปคืออะไร
อ่า ใช่ๆจะรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ยังไง
ใช่ค่ะ ท่ามกลางการแข่งขันที่โหดุเดือดมากในอุตสาหกรรมการบิน แล้วก็ความต้องการเดินทางที่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนี่ย จะทำยังไงต่อไป อันนี้น่าคิดค่ะ
เป็นคำถามที่ต้องติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ เอาละครับ ถ้าหากชื่นชอบการเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เอ่อแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะ ๆ ได้เลยนะครับ
ค่ะ คอมเมนต์กันมาได้เลย
และที่สำคัญฝากติดตามช่องข่าววันนี้ หรือข่าววันนี้ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ